ขณะนี้คุณเจ้าก็ สวดมนต์มงคลคาถาเสร็จสำเร็จเรียบร้อยเนาะ ฉะนั้นอันดับต่อไปก็คงเป็นการ บูชาพระพุทธและก็ถวายสังฆทานสังฆทานอุทิศ เนาะ เตรียมเอาบาตรเข้ามาเด้อเอาบาตรแล้วก็สำหรับ อาหารข้าวหวานเอามา ที่เอาไว้ที่เดียวก่อน เนาะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นกิจกรรม กิจกรรมเกี่ยวกับการตายนี่มีมานานคู่กับมนุษย์เพียงแต่มีความแตกต่างกันไปตามกลุ่มชนชาติศาสนาและขนบธรรมเนียมประเพณี สำหรับประเพณีไทยพุทธเฮา ส่วนมากมีกิจกรรมที่เฮาจะต้องทำคือหนึ่ง กิจกรรมเกี่ยวกับฌาปนกิจ คือการเผาหรือฝัง สอง กิจกรรม เกี่ยวกับอัฐิทำบุญอัฐิคือนำกระดูก นำอัฐิเอามาทำบุญ สาม นั่นก็ ทำบุญครบรอบ7 วัน50 วัน100 วัน สำหรับวันนี้ก็คงที่เป็นการทำบุญครบ100 วัน ในนามเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของนายวณิชแสงดวงจันทร์ หรือว่าพร้อมด้วยแม่บ้านหรือว่าตระกูลโอซารสเพิ่นเนาะ ด้วยสนิทมิตรสหายลูกหลานบ้านใกล้บ้านไกล เพิ่นได้ ร่วมกัน มาเพื่อจะทำ ส่วนบุญส่วนกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหา นายเมฆ โอชารส ตาเมฆ แล้วก็ นางทอง ดีโอชารส ยายม้อย แล้วก็นายปัญญาโอชารส ยา อันนี้ก็ มื้อนี้ก็ขณะนี้ก็คงพร้อมเนาะ พร้อมก็ นำผ้าสำรับเข้ามา เพื่อจะได้ทำพิธี อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปหาผู้วายชนเนาะ
บอกไปแล้วแล้วเขาเจ้าบ่ได้ยินนะ ข้าวหวานข้าวหวาน
นำมา อ้าวเข้ามาเจ้ารูปเจ้าภาพเข้ามาเด้อ ปกติเจ้ารูปเจ้าภาพเขามาประจำบาท ถ้าหากว่าเจ้าภาพ ญาติสนิทมิตรสหายมาให้ครบบาทได้ยิ่งดีเนาะ